ขอน้อมถวายเทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ในอาวาสนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอด เพื่อเป็นพุทธบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วนี้ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้า พ้นทุกข์ พ้นโศก บาปกรรมทั้งปวง พ้นหนี้สินทั้งปวง พ้นปัญหาทั้งปวง พ้นอุปสรรคทั้งปวง พ้นคนชั่วทั้งปวง เจ้า จงเจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ข้าพเจ้าประกอบกิจการอันใด คิดปรารถนาสิ่งใด ที่ถูกต้องทุกประการ โดยเร็วพลัน อิเม ทานัง ด้วยผลบุญนี้ ขอให้ถึงแก่ บิดามารดา วงศ์ตระกูล และญาติสนิทมิตรสหาย เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ และบริวารของพระภูมิเจ้าที่ ที่บ้านของข้าพเจ้า ที่ทำงานของข้าพเจ้า ขอจงได้รับ และร่วมอนุโมทนาบุญ อิทังเมปุญญัง ให้เกิดแสงสว่าง แก่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ด้วยสัจจวาจา ที่กล่าวมานี้ ขอบารมี คุณพระศรีรัตนตรัย สาธุ ชม โยมใครที่นำอุปกรณ์อะไรมาก็มาถวายหลวงพ่อเจ้าคุณนะ
มาเลย ดึงมาเลย ดึงนั่นออกมา ท่านดึงออกมา ถวาย
ถวายพระที่ใกล้ๆ ก็ได้ ที่สะดวก
ยกของตามไปคันหนึ่งนะครับ
เมื่อถวายเสร็จแล้วก็นั่งเข้าที่ เตรียมกรวดน้ำรับพร ใครขายที่ขายทางได้ก็อย่าลืมหลวงพ่อเจ้าคุณนะ วัดพระประโทณเจดีย์มาใหม่ ไม่ต้องบอกมหาเมธาก็ได้ <laughs> เห็นหลายคนมีโฉนดที่ดินหลายหลายฉบับ
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ บรมครูบาอาจารย์ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้สร้างพระไว้ เป็นสิริมงคลสืบต่อมา อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ